สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับสำหรับ Marvel Future Fight แพทใหม่ เป็นแพท Fantastic Four นะฮะที่แบบว่าหลายๆคนก็ตื่นเต้นมาก แต่ผมเนี่ย ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมาก เนื่องจากว่าผมรู้จัก Fantastic Four จากหนังไง จากภาพยนตร์ที่เข้ามาฉายในบ้านเราตอนนั้น แล้วเขาใช้ดาราพากย์ล้วนเลย
เออโอเคขอโทษพูดต่อได้เลยจ้ะ
เห็นไหมล่ะ นี่ไงคะ ที่ฉันเคยพูดมาตลอด
คุณเอามันฝรั่งออกก่อนได้ไหม
แม่งหนังก็ไม่ค่อยสนุกอยู่แล้ว แม่งเสียงพากย์แม่งยัง
กำเนิดจักรวาลเนี่ยมันมีขนาดเท่าลูกหินนะจากนั้นมันก็แป้ง
ก็เลยเป็นความทรงจำที่โคตรแย่
โอ้อีบ้าเอ้ย ไม่เอานะ ก็เพิ่งพูดอยู่หยกๆว่า serious serious โอ้อีบ้าบ้าบ้า
แป้งแป้ง
เอ้ย
แต่รู้ว่ามันเป็นการ์ตูนยอดนิยมสุดยอดมากๆอะไรเงี้ย เออพอเข้าใจอยู่ เราก็จะมาปรับทัศนคติกันในนี้แหละครับ เราก็ได้แต่นั่งยิ้มอ่อน มี Mister Fantastic แล้วทำมันดูตัวไม่ได้ ได้จาก Quest Epic First Family อ๋อ แล้วก็นี่ครับ Doctor Doom หนึ่งในตัวละครที่ฮิตที่สุด รู้สึกว่าฮิตมากเลยนะ ไปในเกมไหนเกมไหนนี่ต้องมี Doctor Doom มาแล้วอะนอกจาก Doctor Doom นี่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่มีพลังมาก นี่ยังเป็นเกมแนว First Person Shooting เกมแรกๆด้วยนะฮะได้เลย อันนี้คือผมดองไว้เยอะๆก่อนแล้วค่อยแบบว่าถ้าเกิดมันเยอะๆเลยเราเติมทีเดียวเนาะแล้วพอไอ้พวกสินค้ารายเดือนเนี่ยคือเราเติมทีเดียวแล้วเรารับรวดเดียวมันคุ้มกว่านะฮะผมรออีกสักประมาณสิบตัวแล้วกันเท่าที่ดูเนี่ยนี่ก็สินค้ารายเดือนเหรอ Victorious นี่งั้นโอ้โหอดอดเห็นแล้วฮะพวกคุณครับสองตัวแล้วเนี่ยสามารถได้รับจากพี่น้องกลมเกลียวใน Quest Epic Quest Epic โอเค First Family Human Torch นะครับไฟมาพากย์โดยพี่โดมปกรณ์ลำป่ะถ้าจำไม่ผิดในเวอร์ชันไทย ที่เป็นคริสอีแวนนะครับแล้วแบบเสียงพากย์เป็นพี่โดมซึ่งแบบ
ไม่รู้สิ ฉันรู้สึกแปลกตั้งแต่สู้กับเซิร์ฟเฟอร์ เซิร์ฟเฟอร์ แล้วนี่อะไรอ่ะ
งานอดิเรกของฉันน่ะ
ต่อต้านระบบทุนนิยมอยู่ได้
อืมเรามาส่องเรามาเริ่มจากส่อง uniform มันก่อนเลยดีกว่า uniform ที่แนะนำ Moon Girl โอเคจากเดิมเนี่ย <laughs> จากเดิมเนี่ยจากเดิมเนี่ยก็น่าเล่นอยู่แล้วนะครับทำให้อันเนี้ย <laughs> เหมือนไอ้พวกเด็กที่มันไปตั้งซุ้มเล่นสงกรานต์น่ะมันจะแต่งตัวอย่างเงี้ยแล้วถือปืนฉีดน้ำข้างหลังนี่คือแบบเป็นไอ้ที่ใส่น้ำอ่ะเป็นกระบอกฉีดน้ำอ่ะนี่ชุดนี้ก็โอเคครับก็น่าเล่นขึ้นนะฮะน่าเล่นขึ้นน่าเล่นแบบไม่เล่นแม่งหรอกมาดูแล้วก็มีชีฮักครับชุดใส่เลขสี่กลางหน้าอกเป็น Fantastic Four อืมแล้วนี่ล่ะ Crystal อ้าวเห็นแวบแรกตอนนั้นนึกว่า Invisible Woman อ้าวไม่ใช่ Crystal อ้าวนี่ Crystal ชุดนี้มันดูไม่ค่อยต่างจากนี้เท่าไหร่เนาะอันนี้มันดูแบบแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลยซึ่งก็ skill โจมตี skill อะไรของคริสตัลเดิมมันเก่งอยู่แล้วด้วยนะอ้าว uniform ใหม่มีสามตัวเนี้ย อืม งั้นเราไปดูไปดู skill กันครับ โอ้โหเฮ้ยไดโนเสาร์เชื่อมเหล็ก สุดยอดแล้วดูเนี้ยโผล่มาไดโนเสาร์นี่คือเกลี้ยวกล่อมมากเอ้า มันน่าซื้อเพราะอย่างนี้เองเนี่ย Transformer สี่ Fallen อะไรนะมาดู skill แรกกันครับ อืมกระโดดปล่อยสายฟ้า skill สอง บินยิงปืนฉีดน้ำแล้วลูกกระสุนชิ่งด้วยเดี๋ยวนะ เนี่ย skill สามล่ะ อะไรอะ ปล่อยโดรน อ๋อ stun ด้วยนะเสียงเกมไม่มีเขาบอกเฮ้ยจริงป่ะ เอ้าชิบหายแล้ว มีเสียงยัง เอาใหม่เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เสียงเกมไม่ดังนะครับ แล้วมันจะเหมือนเดิมไหมเนี่ย เรามาดู uniform กันนะครับ นี่ครับโอ้โห Moon Girl ครับ แล้วมันจะมา reaction เหมือนเดิมได้ยังไงวะเอาเป็นว่าผมเข้าไปดูตัวอย่าง skill ใหม่แล้วกันครับ take สอง โอ้ย โอ้โหสุดยอดเลยครับดูไดโนเสาร์ได้สิครับ ไดโนเสาร์เท่มากอะแกอืออืออือ เขินเขินจัดมาดู skill แรกกันครับ skill แรก อืมโอ้โหแสบหูซ้ายแล้วหูขวาด้วย skill สองนะครับ skill แรกเอาไปห้าคะแนนเต็มสิบแล้วกัน skill สองดู อืมบินยิงจิ้วจิ้วลูกกระสุนมีย้อนกลับมาด้วยเอาไปแปดเต็มสิบเลยครับมันเท่มันเท่ skill สามคือปล่อยประทัดจิ้วจิ้วจิ้ววิทวิชอยู่นะเป็นโดรนอัตโนมัตินี่เห็นไหมฮะไหนครับ skill นี้ครับโอ้โหไปเลยหกยังยังโอ้โหโอ้โหมันเฮ้ยมันมียิงจิ้วจิ้วด้วยฮะนอกจากหมุนติ้วติ้วแล้วมันยังมียิงจิ้วจิ้วด้วยแต่กูชักรำคาญไดโนเสาร์แล้วมึงมึงเสี้ยนการโจมตีอะไรกันแบบนั้นมันแทงให้เราได้ด้วยนะดูดิเห็นไหม ดูนะเห็นปะมันยิงไดโนเสาร์ด้วยนะฮะ skill สี่ครับคาเมคาเมฮ่า เนี่ยเท่ เป็นแบบแสงแล้วติดติดใบด้วยตุมตามตุมตาม skill ห้าครับ เมื่อกี้เอาไปเก้าเต็มสิบเลยครับเท่มาก skill ห้านี่ครับเอ้ยไม่ skill สี่เท่มากครับ นี่ฮะเท่มาก skill ห้านี่เมื่อกี้เราไปดูมาแล้วครับเขาบอกว่าการ์ดเมื่อรับการโจมตีแปดนี่ ตึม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 เนี่ยมันการ์ดใครการ์ดเราเหรอแล้วทำไมมันฟองๆไปอยู่ที่ตัวพวกมัน แต่เท่อยู่ดู uniform ต่อไปของคริสตัล อ่าให้คะแนนความน่าซื้อของ Moon Girl เมื่อกี้เนี่ยทำให้คนสำหรับคนที่มี Moon Girl แล้วอยากจะปั้นเนี่ยผมว่าเอาไปแปดเต็มสิบเลยเชื่อผมผมเนี่ยเพิ่งได้เล่นเมื่อกี้เนี่ยคนอื่นเขาเล่นกันมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยเชื่อผม เออ Moon Girl เนี่ยยกเว้นว่าถ้าคนไม่อยากปั้นและคะแนนความอยากเก็บสะสมก็ หกแล้วกัน มาดูครับ Crystal Fantastic Four skill แรกครับอืมปล่อยลม skill สองปล่อยไฟ แล้ว warp มาปล่อยต่ออ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill สองปล่อยไฟแล้ว warp มาทำท่าเหมือนจะปล่อยต่อยอะยังยังยังฉันไม่ได้ปล่อยฉันยืนแอคเฉยๆ skill สามปล่อยน้ำแข็งเฮ้ยเท่เท่เท่ อืมอันนี้เอาไปประมาณแปดเต็มสิบครับดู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 แตกกระจายแล้วยังแช่แข็งด้วย skill หนึ่งเมื่อกี้ที่ปล่อยฝุ่นนี่เอาไป หกเต็มสิบครับเท่ อันนี้ก็เท่ครับเนี่ย warp ขึ้นไปอันแน่แล้วไปใช้ skill อื่นต่อได้ไงฮะอย่างเท่ แค่นี้คะแนนความน่าซื้อนี่ก็มาแล้วเห็นป่ะติด debuff กระจาย skill สี่ครับ เฮ้ย มังมังกรสายฟ้า เอาไปสิบเต็มสิบเลยครับด้วยความชอบเป็นพิเศษแม่งเท่จัดต่อไป skill ห้านี่คือเป็น skill แบบ รีมิกซ์เนี่ยด้วย โอ้ เล่นเล่นง่ายแต่เท่ อันนี้คะแนนความน่าซื้อเอาไปเลยเก้าเต็มสิบนะครับสำหรับคนที่จะปั้นคริสตัลอยู่แล้วเอาไปสิบเต็มสิบแต่ถ้ามี uniform เดิมอยู่แล้วก็เอาไปสิบเต็มสิบแล้วกันอันนี้แม่งเท่กว่าโอเค เขาบอกชุดไม่ค่อยเท่มีคนบอกว่าชุดไม่ค่อยเท่ มันเป็นชุดของแฟน Fantastic Four คุณอย่ามาลบหลู่ Fantastic Four มันเป็นเครื่องแบบ uniform เหมือนตอนที่อเมทวิเหมือนตอนที่สไปเดอร์แมนมาเข้าร่วมกับ Fantastic Four ที่เป็น Future Foundation ที่เป็นชุดขาวๆเห็นไหมเท่เท่เพราะมันคือสไปเดอร์แมนไงล่ะ ต่อไปมาดู She-Hulk She-Hulk นี่ นี่กับ Fantastic Four แต่ว่าชอบใส่ชุดพละมากกว่า มาดู skill แรกกันครับ พุ่งเข้าไปต่อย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 เตะเตะเตะอืมสุดยอดครับเท่มากๆเอาไปหนึ่งเต็มสิบด้วยความ anti อะไรที่มันธรรมดาเกินไป <laughs> คนเฮ้ยเจ้าหู ต่อไป skill สองครับ โอ้โหตีศอกกระโดดทืบพื้นแต่มีเอฟเฟกต์ดินด้วยเอาไปสามเต็มสิบเท่ดีครับ ต่อไป skill สามครับผมเดาว่าเป็นการหมุนหมุน อืมโอเคหยิบหินมาหมุนเป็นตัวที่หกสิบห้าในเกมนะดังนั้นเนี่ยความเท่ไปเลยสี่เต็มสิบ ต่อไป skill สี่ครับ ต่อยโค้ดลายเสยขึ้นชาร์จพลังทุบพื้นโอ้โหกระจายเอฟเฟกต์กระจุยเอาไปแปดเต็มสิบครับเท่มาก skill ห้าครับจากเดิมที่เป็นเตะแล้วไปหยิบแท็ก <laughs> เมื่อกี้กำลังจะบอกว่ากำลังเตะแล้วไปหยิบแท็กซี่โก่งค่าโดยสารหน้าสนามบินมาฟาดแต่เมื่อกี้แบบยั้งไว้ก่อนเออพูดไปมันจะไม่ดีดีนะเราหยุดทันต่อไป skill ห้าครับเตะวิ่งเอาแท็กซี่ <laughs> นี่คือแท็กซี่ เอากระตุกด้วย อืมสุดยอดเลย <laughs> จากเดิมเนี่ยวิ่งไปหยิบแท็กซี่มาฟาดอันนี้เป็นอันนี้หยิบ fake แท็กซี่มาฟาดนะฮะ อือหืออือหือแบบดีโออ่ะคุณรู้จักเพราะถ้ามันกระตุกตลอดเวลาใช้เอฟเฟกต์ท่านี้วะ เกมมึงเนี่ยนะมันอลังการขนาดนั้นจริงเด็ อือหือ fake แท็กซี่ครับหายกระตุกแล้วโอเคมี iframe ด้วยครับท่านี้เพราะมันเป็นท่า fake แท็กซี่โอเค ครับสำหรับความน่าซื้อนะครับสุดยอดมากเอาไปเลยเก้าเต็มสิบเนื่องจาก uniform เดิมแม่งไม่มีแห้วอะไรเลย ดังนั้นชีฮักเนี่ยจากเดิมที่เก่งมากๆแล้วเดิมตัวละครนี้ตอนที่เข้ามาแรกๆนี่ biometric แม่งได้ยากมากครับเพราะว่า เราไม่สามารถเลือกแบบจากไอ้พวกทั่วไปได้เนี่ยนะ แต่หลังๆแม่งก็ได้ง่ายแบบได้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยเริ่มแรกไอ้สามตัวที่เข้ามาตอนนั้นได้ยากมากเมื่อก่อนที่มีชีฮักมินิโคมิโนรุแล้วก็อีกตัวหนึ่งซิงคูลาริตี้เออนั่นแหละสามตัวนั้นเมื่อก่อนได้ได้ยากยากหลังๆนี่คือแจกฟรีเรามาดูตัวละครที่ธรรมดาที่สุดดีกว่าครับ เพราะว่ามันสามารถแลกได้ฟรีๆเนี่ยอย่างน้าติงนะฮะคือผมชอบผลงานการพากย์มวยปล้ำของน้าแกมากแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าในนี้แกจะวาดลวดลายได้ขนาดไหนนะ เนี่ยที่เขียนว่า The Thing ประดูพิวผมเดาว่าต้องมีหมุนเชื่อไหมอ่ะเรามาดู skill แรกครับ โอ้โหพุ่งชนพุ่งชนกัดทืบพื้นโอ้โหสุดยอดเลยเกิดมาไม่เคยเห็น skill อะไรใหม่ๆขนาดนี้มาก่อนเอาไปหนึ่งเต็มสิบเลยฮะโอ้โห แม่ง มาโผล่มาก็ใหม่ขนาดนี้แล้วอะต่อไป skill สองครับ กระทืบกระทืบแล้วก็ชนชนนี่อ่าหลายคนอาจจะแยกไม่ออกว่าระหว่างท่าเมื่อกี้นี่นี่ท่านี้คือชนชน กระทืบอันนี้มันเป็นกระโดดกระทืบไงอันนี้เป็น ยืนกระทืบแล้วก็ชนชนเห็นไหมเห็นไหมเอาไปเลยหนึ่งเต็มสิบโอ้สุดยอดจริงๆเลยอะถึงว่าโอ้โห แม่ คิดยากคิดยากผมว่าอยู่ไม่ได้ท่าสามเรามาดูครับหยิบหินโอ้โหกูแทบจะไม่ต้องนะเฮ้ย ล้ำกว่านั้นครับหยิบหินขึ้นมากัดกระทืบอีกหนึ่งทีไงเล่า skill หนึ่งเป็นชนชนกระทืบ skill สองเป็นกระทืบชนชน skill สามเป็นขว้างหินและชนเอ้ยและกระทืบ โอ้โห มาดู skill สี่ครับกัดยังยังยัง skill สี่ชนอีกแล้วแล้วกัดทืบเออเอาเข้าไปเออมันต้องอย่างนี้เออบอกแล้วกว่าจะได้ตัวละครใหม่แต่ละตัวเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการคิดจนตกผลึกไปเลยครับว่าอุ้ยกว่าจะได้ ห้าสามเอาไปเลยหนึ่งเต็มสิบนี่ ศูนย์จุดห้า เต็มสิบครับ ต่อไป skill ห้าเรามันทายว่ามันจะกระทืบอะไรดีกว่า สามสี่ กระ กระทืบ กระทืบ แม่เหมือนประชดกู แม่ล้อมันเรื่องกระทืบ skill ห้ากูกระทืบล้วนเลยนี่กูกระทืบแบบเน้นๆกระทืบย้ำๆแล้วไม่มีอะไรใหม่ กระทืบกระทืบ กระทืบเอาไปเลยหนึ่งเต็มสิบครับรวมๆแล้วนี่คะแนนค่าเฉลี่ยนี่ถือว่าสูงมากมึงเอาไปเลยติดลบสิบไอ้ยิบหาย โอ้โหแต่ skill อาจจะมีประโยชน์ก็ได้ครับขอโทษที่โวยวายเสียงดัง คือผมเซอร์ไพรส์จริงฮะ ขอโทษที่โวยวายเสียงดังนะผมขอโทษแล้วก็อย่างน้อยข้อดีคือมันไม่หมุนนะฮะ มันมันมันไม่มีหมุนนี่ถือว่าแปลกใหม่กับตัวละครบ้าพลังนี่ปกติจะหมุนใช่ไหม อันนี้เป็นกระทืบแทน สุดยอดครับคะแนนความน่าปั้นเอาไปเลยลบสิบเต็มสิบนะสำหรับคนที่ชอบอะไรที่มันแบบ สำหรับคนที่ชอบเกมเนี่ยเอาไปเลยลบสิบเต็มสิบแต่ถ้าคนที่ชอบทิ้งประดูพิวเนี่ยเอาไปเลย เจ็ดแล้วกัน เจ็ดเต็มสิบถ้าแบบชอบเป็นการส่วนตัวเพราะว่ามนุษย์หินมันเท่ไง แต่แม่งเท่มึงทำ skill มาแบบนี้มันก็ เออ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  มันต้องหมุนไปกระทืบไปด้วย ผ่านไปนะครับสำหรับ The Thing ไปดูพิวเราไปที่ตัวต่อไป Invisible Woman Woman อืมชุดเท่กว่าชาวบ้านเขาฮะเพราะมันเป็นสีดำสลับสีน้ำเงิน มาดู skill แรกกันครับ กระทืบยัง <laughs> เจ๊ เจ๊ไม่ต้องไปกระทืบตามมาเขา skill แรกอือหือเนี่ยเนี่ยเห็นไหมทีพวกเนี้ยหวือหวาใช่เด็กคุณดูครับคุณดูกระโดดตีลังกาหลังแล้วปล่อยคลื่นพลังเด้งไปเด้งมาด้วยเอฟเฟกต์สวยงามไปทางเอาไปเก้าเต็มสิบซูซานบอย หกพันหกร้อย เพชร แม่เจ้าจริงปะเนี่ย หกพันหกร้อย เพชรเลยเหรอโอ้โหแม่เจ้าซูซานบอย ไป skill สามเอ้ย skill สองครับ อือหือ โอ้โห กระทืบเหมือนกันแต่เป็นกระทืบแบบมีหยักในสมอง <laughs> แบบแบบสมองเป็นการกระทืบแบบสมองมีรอยหยักนะฮะสำหรับทีม create สำหรับทีม creator ดูครับ กระทืบ ตัดติดเอฟเฟกต์ด้วยเวลากระทืบใกล้ๆนี่ทุกคนหลงรักในลีลาการกระทืบโอ้โหแม่เจ้าน้ำแข็งพุ่งใส่ โอ้โหเอาไปเลยสิบเต็มสิบครับ skill สองแม่งเท่จัด skill สามมาดูครับ ปล่อยพลังโอ้โห นี่เขาเขาทำไมเขากลัวคนจะไม่เสียตังค์ให้อะไรเงี้ยนะเดี๋ยวดูครับปล่อยพลังอือหือ ไงแล้ว ไอ้ดิวบอกมึงลองให้ The Thing ใช้ skill แบบนี้ดิ เท่เลยอะลองแบบ skill กระจุยกระจายแล้วแบบเป็นหินน่ะทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้นวะมันสามมาตรฐานเลยเนี่ยทีมงาน Netmarble เนี่ย แม่งทีตัวเสียตังค์นี่มึงแบบจัดเต็มมากเลยนะตัวที่แบบฟรีได้นี่คือมึง <laughs> เหมือนมึงทำส่งๆเลยอะแต่ ทำมาเราก็ยินดี เล่นยินดีอุดอุดหนุนนะฮะ ตีตีลองตีธรรมดาลองตีธรรมดา โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดูนะ <laughs> ขนาดตีธรรมดาไม่ยังเท่กว่า The Thing ทุก skill ล้อเล่นหยอกหยอกหยอกมาลอง skill สี่ครับ อืมโอ้โห โอ้โหอย่างเท่ พลัง barrier เด absorb เนี่ย เออใน Marvel Avengers Alliance นี่มีประโยชน์มากๆนะดู skill ห้าครับ อือหือ โอ้โห ดูดูดูชาร์จพลังแล้วแปลงร่างแล้วพุ่งฟื้นฟ้าปล่อยพลังไหลไหลอือหือเอาไปเลยสิบเต็มสิบครับ แม่เจ้า โอ้โหความน่าความน่าปั้นเอาไปเลยสิบเต็มครับ แต่แม่ง หกพันหกร้อย เพชรนะฮะคุณคิดดีๆนะฮะใครยังไม่มีแมกนิโต้อย่าลืมเอาแมกนิโต้ก่อนเถอะ หกพันหกร้อย เพชรเลยเหรอ แล้วคุณคิดดูนะครับ มีแมกนิโต้ให้ตัดสินใจแล้วมีไซล็อกด้วยครับอันนั้นก็โคตรเท่โคตรเก่งโคตรแรงจำได้ไหมฮะที่ ที่แบบว่าได้ได้ได้มาปุ๊บอัพเป็นหกดาวยังไม่ทันได้อัพอะไรเต็มเลยแม่งผ่าน Shadowland ด่านยี่สิบกว่าได้แบบสบายอ่ะโคตรโหดต่อไปไปตัวละครตัวนี้เลยครับ Human Torch Human Torch มาดูครับ Johnny Storm โอ้โหแค่แค่เดินก็เท่กว่า The Thing ล้อเล่นหยอกหยอกหยอกแหม คนชอบ The Thing เดี๋ยวดักกระทืบหน้าปากซอย ไม่คือผมผมก็ชอบแหละโหยิ่งตอนเด็กๆผมชอบมันเท่แต่มาดู skill ในเกมแล้วมันแบบไอตัว skill แบบนั้นมันเยอะแล้วอะไอพุ่งพุ่งหมุนหมุนน่ะมันทำตัวบ้าพลังมาแม่งเอาแต่ท่าเดิมๆนี่เรามาดู skill แรกกันครับ ดู skill แรกกันครับ โอ้โห เฮ้ย เรียบง่ายแต่เท่เห็นไหมเนี่ยดูนะ skill แรกโชริวเคนเนี่ยแล้วแม่งค่อยๆร่วงเห็นไหมแต่มันลงลงมาแบบยืน อันนี้เอาไปเก้าเต็มสิบเขาเท่ดีฮะโชริวเคนเนี่ย อือหือ ต่อไป skill สองครับ โอ้โห หมัดอัคคีครับฟึบฟึบ หมัดอัคคี อือหือมี slow ด้วยเอาไปสิบเต็มสิบเลยครับจอนนี่สตอร์มตัวฟรีเขาบอกตัวฟรีครับกำลังใจนี่มามาดู skill สามนะครับ อ๋ออันนี้เป็นฮาโดเคนนะฮะแต่ว่ามีเอฟเฟกต์ด้วยครับมีเอฟเฟกต์เพื่อสร้างความแตกต่าง อืมเอาไปหกเต็มสิบครับเท่มาก ไปที่ skill สี่ดูเนี่ย อืมอืมโฉบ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 แต่มีเอฟเฟกต์พิเศษ มีพายุไฟทิ้งท้ายอีกโอ้โหแปดเต็มสิบครับอือ skill ห้าไประเบิดตัวเองไหม โอ้ โหนี่นี่นี่ เสียงเอฟเฟกต์มันมีแบบมันมันมีแบบคล้ายๆแบบเพิ่มเสียง noise เป็นเสียงไฟลุกแล้วแบบ ไฟแม่งท่วมแบบรู้เลยว่ามันร้อนแรงจริงๆอ่ะมันรู้เลยว่าไฟมาจริงๆอ่ะดูนะ ไฟมา โอ้โห แม่เจ้าโว้ยสิบเต็มสิบครับแต่ว่า ไอเรื่องไฟมานี่ไอพวก skill ไฟไฟนี่ผมนึกถึงไอ Ghost Panther skill หมัดไอเนี่ย skill หมัดอัคคีมันอะโคตรเท่เลยนะ อันนี้ก็เท่เหมือนกันนะอันนี้เป็นระเบิดตัวเองแบบอย่างเท่สุดยอด ความน่าปั้นเนี่ยเลยสิบเต็มสิบแล้วแถมตัวฟรีต่างหากยิ่งหายสุดยอดครับผมเรามาดูนี่ครับ Mister Fantastic นะฮะ ลีดลีดริชาร์ดนะฮะถึงว่าเรียบใช่ดูเสื้อผ้านี่แบบ มาดูครับอัจฉริยะในจักรยานมาเยลมาอันดู skill แรกครับสามสี่ เอา หมัดยางยืดหมุนหมุนแต่เท่เอาไปเจ็ดเต็มสิบไงล่ะ นี่หมุนแต่ว่าเป็นการหมุนแบบยางยืด ไปดู skill สองครับ จับเอา อือหือ มีของดีก็ไม่บอกเลยดูกมกมโน <laughs> พูดนี่คือเนี่ยฮะต่อยหมัดรัวเนี่ยโอ้โหไปหกเต็มสิบเลยอย่างเท่เนี่ยโกมโกมโนบาซูกะเนี่ย skill สามครับโกมโกมโน แม่ง โกมโนฮาเมะนี่ไงเห็นไหมอย่างเท่เอาไปห้าเต็มสิบมาม้วนม้วนตัวแต่มีมันมีเอฟเฟกต์ด้วยบวกเป็นเจ็ดเต็มสิบแล้วกันครับเท่ แส้ยางยืดมาดู skill สี่ครับ อือหือตบ ต่อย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 อืมกุโมกุโมโนบาซูก้านี่ อือหือต่อไปดู skill อันนี้ skill นี้ไปห้าเต็มสิบแล้วกันเท่ดี ต่อไป skill สุดยอด skill ห้าครับ โอ้โห อือหือเอาไปแปดเต็มสิบเลยฮะเป็นการโฉบแต่โฉบรวดเร็วมีเอฟเฟกต์สวยงามกลายร่างเป็นลูกบอลยางยืดนี่ มาดูอัน ulti ท่าทีสาม เอาล่ะครับ ดึงหนวดมาแล้ว ขยายหมัดเกียร์สามปล่อยรัวๆด้วย นี่มันหมัดปืนยางยืดหมัดปืนกลยางยืดคะแนนความน่าปั้นเอาไปเลยหกเต็มสิบครับสุดยอดมากๆเลยฮะโอ้โหแถมจะเป็นตัว Epic Quest ด้วยนะฮะโอ้โหทำกันครึ่งเดือนนะครับกว่าจะด้านได้ skill ขนาดนี้นี่ต้องไม่ธรรมดาแล้วล่ะ เยี่ยมจริงๆสมกับเป็น Mister Fantastic นะจริงๆจะให้เก้าครับแต่แม่งไว้หนวดเลยแบบมันมันไฟแบบ ล้อเล่น ประมาณเจ็ดเต็มสิบแล้วกันแต่ผมว่ามันน่าจะเก่งมากๆเปลี่ยนฮีโร่ครับไปที่ตัวยอดฮิต มีทุกเกมนี่แค่ลงมาก็เท่แล้วเอาไปเลยสิบเต็มสิบครับไงแล้ว ที่ในภาคแบบภาค remake reboot ที่เขาเอาเหมือนเป็นตัวละครที่เอาผ้าคีริ้วมาห่อๆนะ ด็อกเตอร์ดูมนะครับ มาดู skill แรกกันครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อะไรวะ ฮะ อะไรนะเดี๋ยวดูนะ หายตัวสามสี่หายตัวฟิชอืมตัวชิวชิวชิวอืมทำอะไรไม่รู้รู้แต่มันเท่โอเคเอาไปเจ็ดเต็มสิบแล้วกัน เท่โดยไม่มีสาเหตุด้วยไงแล้ว ดู skill สองครับ อือหือระเบิดพลังแล้วอือหื โอ้ยังยังยังเด้งไม่หยุดโอ้เอาไปแปดเต็มสิบครับเท่มากๆต่อไป skill สามครับ ยกพื้นโอ้โหปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังแล้วก็ปล่อยพลังตุ้ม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 เป็นแบบ skill โคตร power up ของ ไอ้มอโดเลยอะ แต่นี้เท่กว่าด้วยดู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  อยากกับดราก้อนบอลแซดซูเปอร์โบลี skill สี่นี่เฮ้ยมี cutscene โอ้โห นี่มันมีการแบบ cutscene ยิงปืนโป้งป้างแล้วมีอุกกาบาตตกเลยครับเนี่ยดูท่าอ่ะหายอ่ะไม่ไม่มี cutscene แล้วนี่ครับ เห็นไหมยิงปืนปุ๊บดีดนิ้วปุ๊บยิงปืนนัดเดียวอุกกาบาตตกสามตัว หรือไม่ก็ยิงปืนนัดเดียวหมาตายสามตัว อือหือดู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  ต่อไป skill ห้าครับ เอา ลูบคางครั้งเดียว มี นิวเคลียร์โอ้ย โอ้ แม่ง อือ ดูแล้วระเบิดนิวเคลียร์ เอาไปสิบเต็มสิบเลยครับวันนี้แม่งโคตรโหด สุดยอดสำหรับความน่าปั้นเอาไปเลยเก้าเต็มสิบนะครับด้วยความที่เป็นด็อกเตอร์ดูมด้วยนะฮะ ขยับได้ด้วยนะเขาบอกขยับได้ด้วยขยับเล่นได้เลย โอ้โหเลื่อนเป้า เลื่อนเป้าตาม เป็น missile นิวเคลียร์นำวิถีสุดยอด โอ้โห ดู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  หนีก็ไม่พ้นด้วยอย่างนี้สุดยอดนะครับผม เก้าเต็มสิบครับตัวนี้โคตรโหดสมก็เป็นด็อกเตอร์ดูมเดย์ไม่ใช่ ด็อกเตอร์ดูมนี่ตัวต่อไปครับ Victorious เรามาดู skill หนึ่งของนางกัน เฮ้ย เฮ้ย ถ้าหอกข้ามมิตินี่เอาไปเลยสิบเต็มสิบดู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  <laughs> คนผมมือเอาเกณฑ์อะไรให้คะแนนวะเกณฑ์คะแนนความเท่ความชอบส่วนตัวดูดูดู หอกข้ามหอกทะลุมิติครับ อย่างเท่ไงล่ะ ดู skill สองครับ อือหืออือหือ อือหืออือหือ ฟาดข้ามมิติแล้วเลือดสาดอีกต่างหากดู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 เก้าเต็มสิบแล้วสำหรับตัวรายเดือน เท่ว่ะเนี่ยใช้ใช้เล่นหลายรอบเหลือเกิน โอ้โห skill สามครับ อือหือเอาธงโบกสะบัดแล้วฟาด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 ด้วยธงธงเริ่มเต็มพื้นลงมาหยิบธงไงล่ะสิบเต็มสิบอีกแล้วครับแม่งโคตรเท่ดูดู เอาทำไมมันมีสี่ skill วะ เอ้า skill สี่ครับ อือหืออ่ะฮะฮะ อะไรวะ เดี๋ยวค่อยไปอ่านดูแล้วกันว่ามันทำอะไรได้ครับ มัน มันแค่นี้เหรอ แต่ว่าเอฟเฟกต์เท่นะ เดี๋ยวค่อยไปอ่านดูแล้วกัน skill ติดตัว เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ last resort นะครับ แปลว่ารีสอร์ทสุดท้าย เพราะว่าฉันจะไม่ได้เที่ยวรีสอร์ทนี้แล้ว ฉันจะไปพักในอพาร์ตเมนต์แทน นี่ โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์เจาะทะลุ super armor ที่กั้นเนี่ย คือนอกจากเจาะทะลุ super armor แล้วยังเจาะทะลุที่กั้นด้วยนะฮะ สามวินาทีอัตรา critical เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นี่ skill เป็นเฮ Herald of Doom คือพอ Doom ภาคใหม่ออกมาเนี่ยคือจะตะโกนแบบ <laughs> อย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นแฟนเกม Doom ตัวยงเลย คือระดับนี้ต้องเล่นแบบ super very hard แล้วล่ะ นี่นะดูนี่ skill Impending Victory นะฮะ นี่ใช้กับศัตรูไร้พลัง ดูแม่งแปลลบ buff สร้างโล่ด้วย มึนงง อันนี้คือ skill โจมตีสี่ skill นี่เป็น passive โจมตีทะลุ เนี่ยใช้กับสมาชิกทั้งหมดเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับด็อกเตอร์ดูม ค่าความเสียหายที่รับทั้งหมดลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดยอดนะครับส่วนก็เป็น Victorious สายเจาะเกราะ โคตรเท่ โคตรเจ๋ง อือหือ พอโอเคจบ แต่กูไม่เติมจบนะ รอแบบเข้ามาเยอะๆกว่านี้ค่อยไปเติม ถามว่า patch นี้กดอะไรดีครับ เก็บเพชรไว้เถอะครับ ไม่ <laughs> ใช่ คริสตัลก็ได้เผื่อใครอยากจะปั้นหรืออะไรอย่างนี้ โอเค ก็ถือว่าเป็นเป็น patch patch เป็น patch ใหม่ที่เป็น patch ใหญ่มากๆนะครับ สุดยอดครับสำหรับความ น่า เสียคริสตัลใน patch นี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะเสียไปแล้วนะครับ แต่สำหรับผมรู้สึกว่าเออ ก็ ประหยัดไปอีกหนึ่งมื้อนะฮะ รู้สึกว่าก็ save ดี รู้สึกว่าไม่ต้อง ไปเสีย <laughs> ไม่ต้องไปเสียเพชรเพิ่ม ถือว่าส่องช้ามากว่า patch เข้ามาเป็นจะสัปดาห์แล้วนั้นนั้นจะเรียกว่าเอ้ยรีวิว patch ใหม่กระดากปากฮะกลายไปเอาเอาเป็นว่าให้คนดูมารีวิว patch ใหม่ให้ผมฟังดีกว่าถ้าอย่างนั้น โอเคครับไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ